ทุกคนครับสำหรับขั้นตอนวิธีการทำ Conditional Formatting EP 4 เริ่มต้นคลิกไปที่ไฟล์ Save As เลือกไปที่ตรงนี้ครับ Excel Macro Enable Workbook คลิกปุ่ม Save หลังจากนั้น Developer Record Macro Macro 1 This Workbook แล้วคลิกปุ่มโอเค ตามด้วยช่อง B2 Control Shift ลูกศรลง แล้วตามด้วย Home Conditional Formatting ขอ Color Scale เป็นอันนี้ทุกคนครับ ก่อนจบ Macro ผมคลิกไปที่ B1 แล้ว Developer Stop Recording หลังจากนั้นผมขอคลิกไปที่ Macro เติม S แล้ว Macro 1 Edit เข้าไปครับ ตรงนี้ผมขอลบออกไปครับ แล้วตรงนี้ผมขอคอมเมนต์ ขอตรงนี้คอมเมนต์ ด้านล่างตรงนี้ผมขอพิมพ์ว่า Active Cell dot offset แล้วกันครับ -1 ก็คือขึ้นไปข้างบน 1 เซลล์0คอลัมน์ dot select เอาละครับ เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมขอเพิ่ม sub มาสัก 4 sub เลยทุกคนครับ sub ที่ 1 my q1 ผมขอใส่คำว่า my เข้าไปด้วย my q1 อยู่ที่ไหนทุกคน ควรจะมองเห็นด้าน Excel แบบนี้ไปด้วยทุกคนครับ ผมควรจะมองเห็นบน Excel ไปด้วยแบบนี้ถูกต้องไหมครับ Q1 เริ่มต้นที่ไหนทุกคนครับ range B เท่าไหร่ครับ B2 ถูกต้องไหมครับ dot select แล้วหลังจากนั้นผมค่อย call ไปที่ไหนครับ call ไปที่ macro 1 module 1 dot macro 1 แบบนี้ก็ได้ทุกคนครับ แล้วก่อนที่ผมจะสั่ง macro 1 ตรงนั้น ผมน่าจะเคลียร์ conditional formatting ก่อนใช่ไหม ผมก็อาจจะคลิกตรงนี้แล้วพิมพ์คำว่า cell dot อะไรครับ format condition dot อะไรครับ delete แบบนี้ก็น่าจะพอได้ทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็น่าจะเลือกแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้ว Ctrl C Copy คลิกไปที่หลัง End Sub Enter Ctrl V ปรับตรงนี้เป็นคำว่า C2 ครับทุกคนครับ ต่อไปครับ Enter ลงมา Ctrl V ปรับตรงนี้เป็นคำว่าอะไรครับ D2 สุดท้ายทุกคนครับ Enter ลงมาอีกครั้งหนึ่ง Ctrl V ปรับตรงนี้เป็นอะไรครับ E2 ทุกคนครับ แล้วก็อย่าลืมชื่อตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น Q4 ใช่ไหมครับ อันนี้ Q3 แล้วก็ตรงนี้เป็น Q2 หลังจากนั้นผมจะลองทดสอบดูแล้วกันทุกคนครับ การทดสอบก็น่าจะลองทดสอบอย่างนี้ครับ คลิกลงไปทีละอันก่อน แล้วก็หาปุ่มรันให้เจอใช่ไหมครับ ปุ่มรันอยู่นี่ 1 2 3 เรียบร้อยต่อไปครับ ขอเป็น Q2 run เรียบร้อยต่อไป Q3 run Q4 แสดงว่าเขาน่าจะรันได้แล้วถูกต้องไหมครับทุกคนครับ หลังจากนั้นผมก็น่าจะไปที่ไหนต่อทุกคนครับ บน Excel แล้วก็คลิกไปที่ไหนครับ Developer Insert ผมขอเลือก X Y Z ตรงนี้ก่อนเนาะเพื่อจัดกรุ๊ปทุกคนครับ แล้วหลังจากนั้นผมขอไป Insert แล้วก็ Option Button ตรงนี้ครับ แล้วคลิกลงไป หลังจากนั้นผมไปที่ Property แล้วก็ขอปรับ Caption เป็นคำว่า Q1 แล้วก็ย่อลงมานิดนึงทุกคนครับ แล้วที่เหลือก็น่าจะทำไงต่อครับ Copy เลยก็ได้ครับ คลิกขวา Copy Ctrl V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  ไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ แล้วก็ลากมาแปะ ลากมาแปะ ลากมาแปะลงไปแบบนี้ก่อนก็ได้ทุกคนครับ หลังจากนั้นผมขอปรับตรงนี้เป็น Q2 อันนี้ก็เป็นเท่าไหร่ครับ Q3 แล้วก็ Q4 แล้วสุดท้ายตามด้วยอะไรครับทุกคนครับ all นั่นเองครับทั้งหมดเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นผมก็น่าจะเล็งไปที่ทีละตัวนะครับ ตัวที่ 1 ครับ Q1 ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วเขียนคำสั่ง call ไปเลยทุกคนครับ module 1 dot อะไรครับ dot my quarter 1 ที่เหลือผมใช้วิธี copy อีกครั้งหนึ่ง Ctrl C Enter ลงมา Ctrl V Enter ลงมา Ctrl V Enter ลงมา Ctrl V ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข 2 อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นเลข 2 ต่อไปตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเลข 3 อันนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเลข 3 เลข 4 สุดท้ายก็อยู่ตรงนี้ทุกคนครับ แล้วที่เหลือน่าจะลองไปทดสอบดูก่อนครับ ยกเลิก Design Mode แล้วลองตั้งข้อสังเกตตรงนี้ครับ Q1 Q2 Q3 Q4 เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ อีกอันหนึ่งอันสุดท้ายก็คือ all ใช่ไหม all นี่คืออะไรครับ ผมก็ต้องไป developer record macro macro 2 แล้วกันครับ this workbook โอเค หลังจากนั้นผมคลิกไปที่ช่อง B2 Control Shift ลูกศรขวา Control Shift ลูกศรลง แล้วไปที่ไหนครับ Home Conditional Formatting ขอเคลียร์ก่อนก็ได้ครับ Clear from selected cell ครับ แล้วตามด้วย Conditional Formatting ขอเป็น Data Bar แล้วอันนี้ทุกคนครับ เสร็จเรียบร้อยก่อนจบ ผมอาจจะคลิกไปที่ช่อง B1 Control Shift ลูกศรขวา แล้ว Developer Stop Recording สุดท้ายผมก็ไปที่ Design Mode เล็งไปที่คำว่า All ตรงนี้ครับ แล้วดับเบิลคลิกเข้าไปครับ แล้วสั่ง call ไปที่ไหนครับ Module 1 dot อะไรครับ Macro 2 ทุกคนครับ แล้วลองไปทดสอบดูอีกครั้งครับ คลิกออกไปข้างนอกแบบนี้ครับ ยกเลิก Design Mode Q1 Q2 Q3 Q4 แล้วทั้งหมดทุกคนครับ เห็นไหมครับ Q4 Q3 Q2 Q1 เสร็จเรียบร้อยครับ สุดท้ายผมก็น่าจะเป็นการเลือก Design Mode แล้วก็เลือกอันที่ 1 กด Shift ค้างไว้ อันที่ 2 อันที่ 3 อันที่ 4 อันที่ 5 กด Shift ค้างไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมครับ แล้วไปที่ Shape Format แล้วก็ Align Align Left ตรงนี้ผมก็อะไรต่อครับทุกคนครับ Distribute Vertical หลังจากนั้นก็จะเป็นการปรับแต่ง ผมขอคลิกออกไปครับ และลองทดสอบอีกทีนะครับ อย่าลืมก่อนทดสอบต้องไปที่ Developer ก่อน แล้วยกเลิก Design Mode ทุกคนครับ แล้วค่อยไปทดสอบกันแบบนี้ครับทุกคน เอาละก็น่าจะได้เรื่องกันแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปผมจะคลิกปุ่ม Save ตั้งข้อสังเกตตอนนี้เลือกอยู่ที่ All ใช่ไหมแล้วไปที่ไฟล์ Close หลังจากนั้นผมขอไปที่ไฟล์ แล้วเปิดไฟล์เดิมขึ้นมาเมื่อกี้ทุกคนครับ 1 2 3นี่คือขั้นตอนสุดท้ายก็คือตอนที่ผมปิดไฟล์นี้แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ ผมต้องการให้แถวแถวนี้ยังไม่ถูกเลือก พร้อมที่จะใช้งาน ในส่วนของขั้นตอนวิธีการทำจะเป็นอย่างไรนั้นทุกคนครับ ติดตามชมกันต่อในคลิปต่อไปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม